พวกมึงเห็นอะไรนี่ไหมใช่นี่คือสุดยอดเกมสู้ชีวิตเว้ยแต่ชีวิตจะสู้กลับหรือไม่มันก็ลองมาดูกันเลยเว้ยมึงดูนี่คือสุดยอดเกมการเอาตัวรอดที่สมจริงที่สุดในโลกมึงดูถ้าคลิปนี้กูติดเหลืองก็ไม่ค่อยสงสัยอะไรหรอกมึงดูนี่ดิ นั่นเลยเว้ยกูไม่สงสัยหรอกถ้าคลิปนี้มันติดเหลืองมันจะเกิดอะไรขึ้นเอาเป็นว่าเกมนี้มันออกแนวแบบการผ่านด่านไปเรื่อยๆจำจริงกูอยากลงเกมผีนะแต่กูเล่นหาเกมผีดีๆไม่ได้นี่มันเหี้ยให้กระโดดไปเหยียบเหรออ่าโอเคจัดไป บันไดวิธีการลงบันไดแบบปลอดภัยก็น่าจะลงโอ๊ยโอ๊ยทำไมมันลำบากจังวะเนี่ยมันไม่ได้ลำบากเลยกูน่าจะทำให้ชีวิตมันลำบากนี่แหละดูซะอ่าดูเอากูยังไม่ตายเหรอ โอ้โหกูยังไม่ตายสองนัดกูก็ไม่ตายสามนัดอู้กูเสียวโดนนี่ทับที่หมายเลยกูรู้เลยว่าชะตากรรมกูจะเป็นยังไงไม่เป็นไรมึงต้องสู้ชีวิตเว้ยทิมมี่เดินหน้าต่อไปเพื่อครอบครัวมึงถึงมึงจะไม่มีครอบครัวและไม่มีใครรักมึงเลยก็เถอะ
Why are we still here?
ประเด็นคือด่านมันไม่ซ้ำกันมากกว่าห้าร้อยด่านหรือเปล่าไม่รู้กูพูดเป็นงั้นแหละ jump over ให้กระโดดข้ามไปเชียดไปอ่ะอ้วไม่ต้องห่วงกูนั้นชำนาญในการกู้ระเบิดมากเตะระเบิดแล้วก็วิ่ง อ้าวอ่าแล้วก็วิ่ง อ่าเป็นไงกูมั่นใจในฝีมือกูมากเฮ้อ stop อ่าอยู่เฉยๆอ่าโหอะไรมันจะง่ายขนาดนี้วะเนี่ยมีปืนใหญ่อย่างนั้นด้วยกระโดดหลบโอ้โหกระโดดหลบจริงด้วยขากูสู้ชีวิตสู้ชีวิตยิงกูไม่โดนหรอกไอ้สัตว์มึงยิงไม่โดนหรอกคานไปกูกลายเป็นจูออนโอ้โหกูนึกว่าจะไม่ผ่านซะแล้วเฮ้ย ดาวดาว สู้ชีวิต สู้ชีวิตไว้ดาวดาวลงมานี่สิดาวก่อนที่กูจะใส่ดาวเก้าอี้ช่วยกูหน่อยเก้าอี้ เก้าอี้ gaming อ๋อ แล้วขากูงอกกลับมาได้ไงเนี่ยเพราะการสู้ชีวิตจะทำให้ชีวิตเรามีคุณค่ามากยอดเยี่ยมเฮ้ยเลื่อย อืมอ่าแล้วข้างล่างนี่คืออะไรอ่าอ่าอ่าชิบหายแล้วอ้ว อือหือชีวิตมึงนี่สุดยอดจริงๆเลยวะขอซ้ำกำซัดจริงๆมาพร้อมกับความมั่นใจไปอู้กูว่าหัวกูก็ไม่ได้ทีมนะหัวมึงหลุดไปได้ไงเนี่ยหัวมึงทำมาจากกระดาษหรือไงวะประเด็นคือกูควรเซ็นเซอร์ดีไหมเนี่ยกูก็ไม่ค่อยอยากติดเหลืองเท่าไหร่เลยวะไม่เป็นไรหรอกมั้งคลิปไม่น่าจะ ติดเหลืองหรอกมีเลือดนิดมีเลือดหน่อยเครื่องนงเครื่องในกระเด็นเส้นซ่านไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอ้ย โอ้ยทำไมมึงอ่อนปวกเปียกอย่างนี้เนี่ยมีไปเรื่อยไม่สนใจโอ้ยรถซิ่งนี่ไง โอ้โหรถเอาชิบหายละรถ รถอย่าเพิ่งทิ้งกูไปรถไอ้เชี่ยรถโอ้โหหนามทิ่มตีนกูตายโอ้ยชีวิตเกิดมาต้องสู้ชีวิตมึงต้องรอดจากเหตุการณ์ในครั้งนี้เว้ยทิมมี่อันนี้ต้องรอให้ระเบิดมันหกก่อน หกไประเบิดนั่นแหละอึบอึบเข้าไว้ อึบเข้าไว้ กระโดดหลบทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีใครขวางกั้นชีวิตกูได้ส่วนรถนี่ต้อง ยืนดีๆโอเคโอเคโอเคโอ้ไม่โอเคนี่หัวกูจะไหม้กับเกมเหี้ยนี่แล้วเนี่ยกูต้องทำไงกับการขึ้นรถอย่างนั้นดิวะยากจังวะเชี่ยเออไป speedrun วิ่งไปเลยทิมมี่เส้นชัยอยู่แค่ข้างหน้าแค่เอื้อมแต่แค่มึงเอื้อมไปไม่ถึงความฝันอยู่แค่ข้างหน้ามึงในการไปเส้นชัยโอ๊ย โอ้โหกูจะไม่ตายโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยอย่ามึงรอแป๊บรถอ่ะ โอ้โคตรยากเลยชิบหายด่านนี้ชิบหายเอ้ยทำไมมันยากอยู่เนี่ย ไอชิบหายกว่ากูจะผ่านน้ำตากูจะไหลนี่คืออะไร stop รถรถมึงต้องไปกับกูไปไปด้วยกันโอ้ช่างแม่งมาเถอะไอ้เหี้ยให้มันผ่านๆเถอะชิบหายกูติดอยู่โคตรนานเฮ้ยทำไมมีเมฆตรงนี้ด้วยเนี่ยในที่สุดก็ผ่านน้ำตากูจะไหลไอ้เหี้ยโอ้ว้าวกูไปอยู่ไหนกูเนี่ยอ่า มันช่างเป็นบรรยากาศ อืมถังระเบิดที่น่าสงสัยนี่มันอะไรกันกูอยากจะลองแตะอยากลองทัชสัมผัสมันดูสักนิดนึงเอ้าก็ไม่ระเบิดดีว่ะนี่กูโดนหลอกมาโดยตลอดเลยเนี่ยกูมีถังน้ำมันน้ำมันช่วงนี้ยิ่งแพงไอ้มันละเท่าไหร่วะไอ้เหี้ยกูลืมกูไม่อยากถามนั่นแหละมึงคิดว่าของแค่นั้นสี่นัดจะทำอะไรกูได้ยิงมาเลยกูน่ะโคตรแข็งแกร่งและทรงพลังมึงยิงมาเฮ้ยเป็นไง ทำอะไรกูไม่ได้กูโดนมาตั้งขนาดนี้มึงคิดว่าของแค่นี้จะทำอะไรกูได้โอ๊ย use this เตะฟุตบอลงั้นเหรอโอ้ กูไม่ได้เตะฟุตบอลมานานขนาดนี้แหละ Rider Kick Rider Kick Rider Kick ชิบหายแล้วกู Rider Kick เอาใหม่กูต้องมาเตะฟุตบอลให้เข้าโกลแบบตึงๆเออเตะฟุตบอลเตะฟุตบอลอดีตแชมป์มวยไทยไปเลยลูกบอล โอ๊ยโอ๊ยกูมงได้กูเซฟได้กูรอดว่าแต่ฟุตบอลแม่งโดนระเบิดไม่เห็นเป็นเหี้ยอะไรเลยทำไมกูเหยียบระเบิดแล้วตัวกูแตกวะชิบหายละ เนี่ยลูกบอลกูไปแล้วกระโดดอืมโอ้ยรอดว่ะแต่ฟุตบอลกูอยู่ไหนฟุตบอลฟุตบอลไม่นะกูสูญเสียฟุตบอลเออช่างแม่งมาเถอะไอ้เหี้ยไม่เป็นปัญหาหรอกโอ้ยอยู่นี่ไงอ่า กูได้ฟุตบอลกลับบ้านแล้วอยากจะรู้จริงๆว่ากูจะสู้ชีวิตได้นานขนาดไหนเพราะกูตายไปแล้วไม่รู้จบเนี่ยไม่สิกูยังไม่ตายกูไม่มีวันตาย stand here กูยืนตรงนี้แล้วไงต่อโอ้โหมึงเตะกูอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหมึงเตะกูได้ทุเรศมากเรียบร้อยอร่อยทีเดียวน้ำแดงเอาล่ะจะทำอะไรก็ทำให้ดีแล้วก็ส่งกูไปเออ go back ให้กลับไปข้างหลังกูไม่เชื่อกูจะไปข้างหน้า I told you ชีวิตอันเป็นอมตะ this way โอ้ยน้ำแดงโอเคโอเคนั่นนั่นเฮียอะไรวะขีปนาระเบิดเหรอแค่กูลองสัมผัสมันสักนิดจะเป็นอะไรไปวะขอทัชหน่อยสิขอสัมผัสลิ้มรสชาตินั้นหน่อยสิ เธอแม่งโคตร so hot เลยว่ะโอ๊ยชิบหายแล้วใจเย็นใจเย็นเราแค่ผ่านไปได้ได้ก็พออันนี้ต้อง speedrun ไปนี่แหละสุดยอดเก็บดาวมาทำอะไรกูไม่ได้หรอกของแค่นี้แหละอุ้ย อันนี้กูว่ากูก้มไปดีกว่าสิ่งของอันตรายนี่มันอะไรกันทำไมมันต้องเอามาไว้แถวนี้ด้วยไม่สิทำไมกูต้องมาอยู่แถวนี้ด้วยเนี่ยเอ่อมันไม่ระเบิดใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วอืมฮึม ฮึมจะทำอะไรกูจะจีบกูอย่างนั้นเหรอนี่กูมาอยู่ไหนแล้ววะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวกูจะเอาหน้าไปใกล้ๆเว้ยยังไงมันก็สับกูไม่โดนให้กูพูดจบก่อนก็ดีนะไอ้เชี่ยเฮ้ยไอ้โถไม่โดนกูหรอกของชิ้นนั้นน่าสนใจมากเลยมันคือเหี้ยอะไรบั้งไฟพญานาคเลยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาใกล้กูดิเฮ้ยโอ้ตู้เหี้ยมันฝังขากูเนี่ยมันจะกลิ้งมาหากูจริงด้วยชิบหายโอ้ย โอ้ลาก่อนโต๊ะตู้หนังสือกูโอ้อะไรวะเนี่ยกับดักแค่นี้ยังจะมาใช้อีกอะไรวะเนี่ยโอ๊ยโอเคกูไปถามดีกว่ายิงกูไม่โดนหรอกโอ๊ย ยังจะยิงกูอีกเนาะยิงตูนกูโอ้ชีวิตโดนยิงหัวโดนยิงหน้าโดนยิงเออส้นตีนดิกูปลอดภัยไหมเนี่ยอืม กูเตรียมตัวให้พร้อมดีกว่าโอเคโอกาสได้แหละไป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  โอ้ยตูดกูตูดกูโอ้โหชมวิวสุดยอดไปเลยหลบหนี อ่ารอบนี้กูมาครบสามสิบสองไม่มีใครทำอะไรกูได้อืมแถวนี้มันอะไรวะเนี่ยให้เหยียบเหรอกูมั่นใจได้ปะเนี่ย โอ้โหมึงส่งอย่างนี้เลยเนี่ยนี่กูอยู่ไหนอีกวะเนี่ยแค่ลิฟต์ที่ต้องหลบเรื่อยก็ไม่น่ายากอะไรหรอกโอ้โอ้ชิบหายละไม่น่ายากอะไรหรอกโอ้โหเหลืองแน่ๆ กูเหลืองแน่ๆแค่ยืนตรงกลางก็พอละกูไม่สนดาวด้วยเก็บดาวที่ไรแม่งตายตลอดเลยใช่ไหมนี่มันค้อนสงครามเดี๋ยวนะการหลบอย่าง perfect อย่างนั้นเหรอโอ้ อะไรอ่ะ เฮ้ยมีการจับด้วยแล้วก็ยกตัวเองขึ้นอู้ไม่เห็นเลยนะเนี่ย เป็นไงบ้างทิมมี่ไอ้ค้อนนี่ดูน่ากลัวดิชะมัดเลยเว้ยมันจะไม่น่ากลัวเลยถ้ากูไม่เดินไปชนมันเนี่ยนี่กูตายไปกี่ชีวิตแล้วเนี่ยไม่สิกูยังไม่ตายกูเป็นอมตะเพราะกูไม่มีวันตายไม่มีใครฆ่ากูได้ชิบหายแล้วไงกูโอ้ยอือหือถ้ากูยืนตรงกลางส้นตีนกูขาดยืนไม่ได้ กูยืนไม่ได้ชีวิต ต้องไปต่อแม้ว่าจะไม่มีขากูก็ต้องไปต่อโอ้ my god มึงลงมานี่เลยหวีแม่งกูฆ่าไม่ถึงเลยเมื่อกี้กูนึกว่ามันจะไม่ลงมาอย่างนั้นนะเว้ยเอ้ยผ่านสักทีนี่กูมั่นใจว่ากูผ่านได้ปะเนี่ยโอ๊ยชิบหายแล้วไงกูทิมมี่ ทิมมี่ ทิมมี่ยังไม่ตายเหลือเชื่อจริงๆโอ้โหอะไรวะเนี่ยชีวิตอืมมีกำแพงที่ผลักมาด้วยกูนึกถึงหนังอะไรที่มันแบบป่าเถื่อนเลยวะเฮ้ยและกูรู้สึกว่าเหมือนกูจะเป็นเหมือนในหนังแล้ว แล้วกูก็ได้กลายเป็นขนมเปียกปูนเฮ้ยกูต้องเป็นระดับมืออาชีพสิวะกูไม่ต้องมาตายได้อย่างนี้นั่นมันลูกตุ่มใช่ไหม โอ้โหแค่แขนขาดแต่ถ้าเรายังมีขาก็ยังรอดเฮ้ยอุ้ยจิบหายละลบอืมนี่มันอะไรวะเนี่ยเอ้า จิบหายแล้วเวรกรรมเออฮ่า โอเคไม่ได้ยาก อันนี้ก็ต้องก้มใช่ไหมโอเคผ่านไปอีก โอ้ยในที่สุด ชีวิตกูโอ้ยฟันเฟืองอย่าคิดว่ากูไม่เห็นไอ้สัตว์ถ้ากูลองทัชมันสักนิดจะเป็นไงไปโอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยไม่เอาดีกว่าไอ้สัตว์แม่งเหมือนจะตัวแตกไม่รู้อะของมาต้องทดสอบว่ะอย่างเงี้ย เอ้าก็ไม่มีอะไรนี่วะไอ้ที่ไม่มีอะไรที่ว่าขากูขาดไปละ ขาดทั้งตัวขาดหมดแล้วกูกูยังไม่ตาย กูยังไม่ตายเอาไอ้เหี้ย